นางเอกเขียนเงา
นางเอกหน่อยหรือนางเอก
เอารถตู้เลยเขาสิเอารถคันนี้เขาใส่ตัวจะไปซื้อรถเบนซ์พี่นุจะไปซื้อรถเบนซ์ไม่เตอเทิร์นดิ ก็ โอ้ยเอาไม้น้ำบ่ โอ้ยกูเมื่อยดิให้ไปขับรถให้
ไปขับรถให้
ไปขับรถให้ สวัสดีครับ บอกกิน บอกกิน
กำลังจะเย็บไม้ กินน้ำอะไร
<laughs> กำลังจะหยิบน้ำ <laughs> ถ่วงไว้ก่อน
เมื่อกี้สียิ้มน้ำอะไร
เอาอีกไหม มีแมลงเนาะอุ้ยมีแมลงไหมเพื่อนเราวะ ป้าติโทษว่ะมีแมลงไหมเพื่อนเรา นอนละพุ่น เวลานี้เป็นเวลาพักผ่อนของเขาครับที่เต็นท์มามิตูแต่อีกสักครู่นะฮะ ก็จะตามหาเขาไม่เจอ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีสุภาพันธ์สวัสดีนะครับอุ้ยกล่องไอโฟนเป็นกล่องสดนะครับเป็นอย่างไรสดมันคือมันมีกล่องแบบดีๆใส่แอปอะไรเลยไหม
แม่น
มึงเนาะ
เป็นสดโลดแม่
สดโหลดไหม
อุ้ย
ไฟดีมาก
บ่ เออแปลกมันเป็นยังไงคือเอาไล่สดที่
ไรสด
เป็นยังคือบ่ ไอโฟนมันเป็นยังคือบ่มีให้เฮ็ดให้หน้าห้องเรียนแถว
ตะกี้มันมีอยู่ดิ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาปลดออกหมดเลยนะเขาไม่ให้มีเลย ในอันนั้นกับบ่มี
สวัสดีลุงใหญ่สวัสดีครับ
แต่ว่า ใน ไอจีน่ะได้อยู่
ได้อ๋อมันไม่
มาเรียกคนเข้ากลุ่มให้หน่อยดิโอ๊ยไอเรียกคนเข้าอันนี้เนี่ย
ได้คนของกูเลยลูก
คนเข้ากลุ่มมาเร็วถือหน่อยวันนี้มีไลฟ์ด้วย
วันนี้เข้ากลุ่มหน่อยนะคะ
โอเค กับมีดัง
ยืนยันตัวตน
ยืนยันตัวตนดูลูก
การยืนยันตัว
ไลฟ์สดด้วยกัน
สวัสดีแม่แม่สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะอย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะวันนี้มีกลุ่มปิด ย่ำบ่มีละว่าคิดฮอด ย่ำมีละบ่เข้า
โอ้ย
อะไรคนดัก
ไอเอิญคนได้นี่
เดี๋ยวถือของมาได้ยังมีบ่มีมาที่สวน
เมียขาขอบคุณนะคะ
สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะเข้าไปหลายรอบแล้วจ้าขอบคุณค่ะ น้องไอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาก็สิบ่มีส่งโซ่ให้ลุงใหญ่ยังสิว่าแบบ ใส่สุดลุงลุงดูสิว่า
อุ้ยลุงร้องเพลงมวนดอก
โอ้ยมันหมดจะพอมั้งไงล่ะ
<laughs> กับมวนอยู่
คุณผู้ฟังมันบอก
ลุงร้องเพลงเพราะอยู่ เคยเปิดอยู่ในค่ายเพลงเป็นหนึ่งเคยเปิดฟังอยู่ค่ายเพลงเป็นหนึ่งตอนเปิดแรกๆลุงร้องเพลงจบแบบเท่
เอ้ยม่วนมาลูก
ๆมวน จบแบบเท่ๆยังโอดเล่นม
จะได้ติดตามเป็นแฟนคลับ เขาเป็นแฟนคลับลุงใหญ่มาก
ี ไม่ได้เป็นแค่เปิดดูเฉยๆ ถูกใจจังขอบคุณค่ะขี่ไหลไปแต่ของงามคักนะเจ๊
โอ้ย ว่าไป
แม่บอลลูน แม่บอลลูนว่าเดี๋ยว
เอาไม่มาลุ้นดูบ่เออ
อย่าเถอะได้เงินเพจจากเฮาแล้วก็บ่แวงเฮา ทายเฮาดีค่ะ
เอากระทบเว้ย บ้าไผ่
ว่าให้ลุงไง
โอ้ย
แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะรอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้30,000 40,000
ยายเข้าทุกไลฟ์จ้าขอบคุณค่ะเข้าไปรอแล้วจ้านางฟ้าสีชมพูขอบคุณค่ะ
เสียอายก็ได้นะมันยัง
ยังไม่ได้เปิด
วันนี้ใส่ชุดสีชมพูค่ะสีชุดใหม่เปื้อนเลย
ใส่ผมคือผู้บ่าวคืออย่างนี้สั่นนะ เปิดเฮ็ดปากเฮ็ดข้างเฮ็ดดังดังติงมือ ทำไมดูดิเอาใหม่
บ่ต้อง ไปสอบวันที่10 11 12ค่ะ
ทำปากด้วย
เสียงไผวะบักหลายอยู่ใช่ไหม ตาเอ้ยเอ้าตาเอ้ย
กรุณากระพริบดังงึกงึกยืนยันตัวตนอีกครั้งกระพริบดังงึกงึก
มาพี่เร็วมาหาพี่อายเร็ว
แชร์ให้แล้วจ้าสาวน้อยขอบคุณค่ะแพ้หรือแชร์คะ
กลุ่มครับเข้ากลุ่ม
มาเร็วบังน้องรู้เหรอ
หลักป้าตัวหลักป้าตัว
อายน่ารักค่ะขอบคุณค่ะทานข้าวหรือยังคะยังค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรกิน เพราะว่ายังไม่ได้เดินไปครัวเลย
พี่ผัดทำไมยายแล้วบ่เอามาลูกมันกินไม่ได้เป็นเก่า ผัดทำไมใส่ไก่
ผัดหน่อไม้ใส่ไก่ ที่ครัวก็มีแต่ไก่นะคะไม่มีอะไร
เอา ฝากไปถึงพวกวันด้วย
ฝากไปถึงพ่อใหญ่อ้วนนะคะ เห็ดหมูในเด้อปูเห็ดแต่ไก่หลาย ผู้เฒ่ากินผู้เฒ่าในวงกินแล้วสิเป็นเก่าเบิดแล้ว ฝนตกบ่น้อยอยู่งานไม่ตกครับพี่เนท
สิมาตรงอย่างไหนพ่อแรง
แต่ว่าฮ้อนฮ้อน
พ่อแรงนั่งอยู่นี่ไม่ใช่มาตรงเลย
พี่เนต
พอแรงยัง
พี่เนตไผ่นะ
นี่ดิพ่อแรง
เอาลูกยัดลงมา เข้าไปรอดูชุดใหม่ค่ะ
อ๋อพี่เนตพี่ตีกว่าหัวใส่ละบ่
ชุดจากแม่ฮัก ออสเตรเลียค่ะ
บ่ล่ะ
จากแม่ฮักออสเตรเลียอย่ามาเถียง
ขอบคุณทุเรียนหน่อยลูกนี่ขอบคุณทุเรียนจาก
บ่นะ
ขอบคุณทุเรียนจากแม่จ๋าทัศนีกับย่าพลอยนะคะ
แม่จ๋าทัศนีกับย่าพลอย
ไม่ป้าเปิ้ลบอก ป้าเปิ้ลบอกว่าขอบคุณแม่ฮักออสเตรเลียด้วย เห็นอาไอที่งานใหม่น่ารักขอบคุณค่ะ ลุงสมบัติทักนะคะจากอุดรสวัสดีค่ะฝนตกว่าลูกไม่ตกค่ะมันร้อนเพราะว่ามีพ่อแรงอยู่
กุละ
หมายถึงนก
นก <laughs> ขาดว่าลุงเนี่ยมึงถือโพยแท้มันเนี่ยนะ
มันจะเอาลุงไปโผดคนแรก น่ารักลุงกับหลานหนูน่ารักคนเดียวเถอะค่ะ
โอ้ย
อย่าให้ลุงไปน่ารักเลย <laughs>
ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีป้าอ้อนค่ะ สวัสดีป้าอ้อนแอนนะคะ FCI ตลอดกาลค่ะขอบคุณค่ะ
ยืนยันตัว
น่ารักจังเลยอายขอบคุณค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ อย่าลืมเขากลุ่มด้วยค่ะพี่น้องทั้ง4คนเอ้ย40เอ้ย400คนนะคะ อย่าลืมเขากลุ่มด้วยค่ะคิดถึงแมปน้อยจังคิดถึงเหมือนกันค่ะ
ไซมอน ไซมอน ไซมอนอลังการโชว์